สวัสดีค่ะกลับมาพบกับช่องเจี๊ยบสุณิชา channel วันนี้เราจะมาบอกทุกคนนะคะว่าให้ทุกคนถามอะไรมาได้นะคะในคอมเมนต์เดี๋ยวเราจะมาตอบให้นะคะลง
Channel.
YouTube นะคะ ตอนนี้เราเราจะทำ คิว แอนด์ เอ นะคะทุกคนเราจะมาตอบให้ทุกคนนะคะเราจะเปิดรับคำถามตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าถึงวันที่เท่าไหร่เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปให้นะคะ เราเปิดทำ คิว แอนด์ เอ ทุกคนมาถามได้คอมเมนต์ถามได้นะคะ เดี๋ยวจะตอบให้นะคะ อยากให้เราทำอะไรหรือว่าอยากรู้เกี่ยวกับอะไรในตัวเราหรือว่ายังไงทุกคนสามารถถามได้นะคะ ก็มาบอกทุกคนอย่างแบบนี้มาบอกทุกคนแค่นี้นะคะ ทุกคนก็ขอขอบคุณผู้ติดตามที่ติดตามมานะคะอืมถ้าใครอยากให้เราทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาบอกได้นะคะเราจะทำให้ดูนะคะ ก็กดติดตามกันเยอะๆนะใน YouTube นะคะทุกคน TikTok ของเราก็มีเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้ถ้ามี คิว แอนด์ เอ เราจะบอกนะคะ ก็มีแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เราจะพยายามทำคลิปมาให้ดูนะคะ แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย